ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งในและต่างประเทศนะครับ มื้อนี้เราจะกลับมาพบพ้อกันกับช่องคนเสี่ยงดวง Channel มื้อนี้เป็นเลขสูตร สูตรที่ 4 ตามต่อจากงวดที่ผ่านมา งวดนี้สิเป็นงวดที่ 1 ตุลา สำหรับสูตร 4 นี่ก็คือ 10 บนบวกหน่วยบน ของงวดที่ผ่านมา ก็คือ เท่ากับ 3 บวก 5 10 บนก็คือ 3 หน่วยบนก็คือ 5 10 ล่างบวกหน่วยล่าง 10 ล่างบวกหน่วยล่าง 10 ล่างก็คือ 9 หน่วยล่างก็คือ 0 เอาแรกซะก่อนนะครับพี่น้อง 3 บวก 5 เท่ากับ 8 9 บวกกับ 0 ก็ได้ 9 ก็ได้ 9 ผลลัพธ์ นำผลลัพธ์ทั้งสองมาบวกกัน 8 บวก 9 เท่ากับ 7 นะครับ เท่ากับ 7 ต่อไปเฮาสินำเลข 8 9 และ 7 มาเฮ็ดประตู เป็นเลขประตูครับ สูตรที่ 4 ก็จะได้ 78 แล้วก็ 79 87 89 97 98 ถ้าบ่รวมเลขเบิ้ลนะครับก็สิได้อยู่เป็น6คู่นี่แหละ สำหรับสูตรที่4ถ้าบ่รวมเลขเบิ้ล แต่ถ้ารวมเลขเบิ้ลเข้าไปนำมันก็สิได้ เป็น 77 88 99ครับสิเป็นเลข9คู่ ถ้าบ่รวม ก็สิได้6คู่นะครับเนาะ สำหรับงวด1ตุลาคมนี้ สูตรที่4เด่นบน สิได้เลข6คู่ถ้าบ่รวม นั่นก็ สิได้6ถ้ารวมเลขเบิ้ลนำก็สิได้เป็น7คู่นะครับ ก็สำหรับสูตร4ผลลัพธ์ก็ได้เพียงเท่านี้แหละครับ ก็สุดท้ายนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ